การท่องเที่ยวทางเรือในลำน้ำปิงใจกลางเมืองเชียงใหม่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนไม่น้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่ช่วงปลายปี 2556 เป็นต้นมา ที่เรือท่องเที่ยวสามารถล่องผ่านใจกลางเมืองเชียงใหม่มาถึงเขตเวียงกุมกาม สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอีกแห่งหนึ่ง ความเปลี่ยนแปลงในแม่น้ำปิงเกิดขึ้นหลังจากมีโครงการก่อสร้างประตูระบายน้ำขนาดใหญ่ทางตอนใต้ของอำเภอเมือง เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมหนักในเขตเศรษฐกิจชั้นใน ด้วยเหตุผลที่เชื่อว่าฝายโบราณทั้ง3แห่งกลางลำน้ำปิงนั้น เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การระบายน้ำออกจากเขตเศรษฐกิจเป็นไปไม่คล่องตัวจนทำให้เกิดน้ำท่วมหนัก ก่อนหน้านี้มีกลุ่มผู้คัดค้านการสร้างประตูระบายน้ำขนาดใหญ่แทนที่ฝายโบราณ ซึ่งจะกระทบกับการใช้น้ำของเกษตรกร รวมถึงเป็นการทำลายภูมิปัญญาของบรรพบุรุษตั้งแต่สมัยโบราณ แต่ก็ไม่สามารถทัดทานความเปลี่ยนแปลงได้ หัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำโครงการชลประทานเชียงใหม่ระบุว่าปัจจุบันมีผู้ต้องการใช้น้ำมากขึ้น ทั้งเพื่อการเกษตร เพื่อการอุปโภคบริโภค และรองรับการขยายตัวของเมือง
สิ่งที่สำคัญของการบริหารจัดการน้ำก็คือในเรื่องของการมีส่วนร่วมนะครับ การมีส่วนร่วมของผู้รับบริการทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาคเกษตรนะครับ ในเรื่องของภาคบริการหรือในเรื่องของการใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค ทั้งหมดนี้มันจะมีคณะกรรมการที่เราเรียกกันว่าคณะกรรมการ JMC นะครับ มาคอย ที่จะแบ่งจัดสรรปันน้ำกันนะครับ ในทุกๆเหมืองฝายต่างๆที่อยู่ในลำน้ำปิง
จากระบบฐานข้อมูลสารสนเทศจังหวัดเชียงใหม่ ระบุว่ามีการใช้ประโยชน์จากแม่น้ำปิงใน 5 ลักษณะ คือความต้องการใช้น้ำเพื่อการเกษตร เพื่อการอุปโภคบริโภค เพื่อการอุตสาหกรรม เพื่อการท่องเที่ยว และเพื่อรักษาสมดุลนิเวศท้ายน้ำ สิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ใจกลางแม่น้ำปิง ที่ถูกระบุว่าก่อสร้างขึ้นเพื่อรองรับการใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆ ตามการขยายตัวของเมือง และเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมในเขตเศรษฐกิจนั้น ทำให้ระบบการใช้น้ำจากฝายโบราณทั้ง3แห่งในแม่น้ำปิง ทั้งฝายพญาคำ ฝายหนองพึ่ง ฝายท่าวังตาลของคนลุ่มน้ำปิงเปลี่ยนไป โดยเฉพาะฝายท่าวังตาล ซึ่งตั้งอยู่เหนือประตูระบายน้ำขนาดใหญ่ ที่แทบจะไม่เหลือบทบาทใดๆในแม่น้ำปิง เพียงแต่ถูกทิ้งไว้ให้ผุกร่อนไปตามกาลเวลา